กานต์ โพสต์ถึงเสือรอลูกมารับไปตรวจสุขภาพจิต ถ้าไม่ป่วยจริงจะได้เลิกกลัวแม่ ซึ่งล่าสุดกานต์ วิภากรได้โพสต์ไอจีอีกครั้ง โดยเป็นภาพแคปข้อความจากบทสัมภาษณ์ของลูกชายในรายการโหนกระแส ประเด็นอยากพาแม่ไปตรวจสุขภาพจิต พร้อมเขียนข้อความระบุว่า เสือบอกเองนะครับว่าจะพาแม่ไปตรวจสุขภาพจิต มารับแม่ไปโรงพยาบาลนะครับ แม่ต้องการตรวจจริงๆ ถ้ามีปัญหาจริงๆ หวังว่าเสือคงจะดูแลแม่ให้หายป่วยนะครับ เพราะแม่ไม่เคยตรวจก็ดีจะได้รักษาถูกจุด วันพฤหัสนี้ที่โรงพยาบาลมนารมบ่ายสองโมงนะครับ แม่ไม่ได้กลัวคนว่าแม่เป็นคนป่วย ถ้าป่วยจริงๆก็ดี เสือจะได้ตอบแทนบุญคุณแม่ก็ครั้งนี้ ดูแลแม่ให้เป็นปกติ แม่สงสารเสือ คงลำบากมาก ถ้าตรวจแล้วไม่เป็น จะได้เลิกกลัวแม่นะ เมื่อวานแม่ขอให้พ่อไลน์หาเสือ ว่าชอบบ้านหลังไหน เสือเลือกเลย แม่จะไม่ไปยุ่ง เพราะบ้านทุกหลังเป็นชื่อเสือทั้งสี่หลัง ไม่มีของพ่อแม่เลยค่ะประเด็นที่แม่เข้าหาเสือ ไม่อยากให้ลำบาก รู้ไหมว่าพ่อแม่ร้องไห้คิดถึง และสงสารเสือกับน้อง แล้วเสือตอบพ่อยังไง ทำไมไม่พูดล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พฤหัสนี้บ่ายโมงตรง มารับแม่ที่บ้าน พาไปตรวจสุขภาพจิตตามที่เสือต้องการ แล้วถ้าหมอวินิจฉัยว่าแม่ปกติ ก็คงเลิกกลัวแม่ใช่ไหมคะ ตามนี้นะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะให้พ่อไปด้วยได้ค่ะ เรื่องสืบบ้าบอ ผู้หญิงหลอนปะครับ พาไปตรวจด้วยก็ดีนะไม่ได้กลัวเลย ถ้าไม่ได้ทำลายครอบครัวคนอื่น แม่ก็พร้อมคุยให้เข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้น เสือรู้ความจริงทุกอย่าง แต่เสือถูกปั่นตลอดเวลา แม่ไม่มีเวลาไปปั่นเสือหรอก มาคุยกันเลยตัวตัว เพราะแม่บอกเสือแล้วว่า มันจะอะไรนักหนากับแม่ วุ่นวาย แม่ทำงานหนักทุกอย่างเสือรู้ เอาเรื่องนี้มาเคลียร์กันด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่ต้องให้เสือบาปด้วยความสัตย์จริง พ่อแม่แก่แล้วเสือต้องดูแลด้วย เพื่อตัวเสือเองมารับนันทวันนะครับ ดีใจมากเลยที่จะได้เจอลูก ขอบคุณมากนะครับเสือลูกแม่ ทั้งนี้การยังแคปข้อความบทสัมภาษณ์อีกประเด็น ที่ลูกชายตอบคำถามการทำงานหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร พร้อมเขียนข้อความระบุว่า โถลูกแม่ ทุกคนรอเสือมาเล่นคอนเสิร์ตทุกงาน ตารางโชว์ทุกงานมีเสือตลอด ไม่มีใครตัดออกเลย อย่าคิดอย่างนั้น เสือรู้ไหมลูกว่าที่แม่หางานให้มากที่สุด เพื่อเสือเป็นหลักนะครับเสือมาเล่นกับโลโซได้เลย แปดทับหนึ่งทับยี่สิบสอง เชียงใหม่ พ่อแม่และทีมงานทุกคนรอการกลับมาของเสือ ไม่มีการตัดชื่อเสือออกเลยครับ พวกเราพร้อมสนับสนุนเสือทุกอย่างสุดชีวิต มาทำงานปกติจะได้มีค่า อยู่เฉยๆไม่ทำงานนี้แปลกนะครับ เดี๋ยวจะลำบาก แม่เป็นห่วง ไฟบินแม่ก็จองแล้ว พ่อคงดีใจมาก พ่อแม่ไม่มีวันทิ้งเสือล้านเปอร์เซ็นต์ เจอกันครับยังไม่สาย อนาคตของเราสำคัญที่สุดนะลูกจำไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ